ได้ผ่านการแย่งธงแล้วสายชลเนี่ยโตเป็นหนุ่มเต็มตัว
แต่ผู้หญิงคนนี้ถูกพามาที่เกาะบินนะป้า นั่นหมายความว่าเกาะเลือกที่จะให้พวกเราช่วยเธอ
เราจะปล่อยให้เด็กคนนี้ตายไปต่อหน้าต่อตาเราได้ยังไง
ถ้าเธอเป็นนางฟ้านะ เธอต้องเป็นนางฟ้าที่ตกมาจากสวรรค์ลงมาทะเลแน่ๆเลย
นางฟ้าสักผ้า
นี่ตีหัวฉันทำไมเนี่ยฮะ
ถ้าฉันยังไม่พบศพยายฟ้า แสดงว่ายายฟ้าน้องสาวฉันยังไม่ตาย
ส่งมาแล้วดาวให้ฉันส่วนแก
ต่อไปนี้สายชลอยู่กับนางฟ้า สายชลจะไม่มีวันยอมให้ใครพานางฟ้าไปเด็ดขาด
เพียงเธอจับมือฉัน สายชลได้ยินเสียงหัวใจของนางฟ้าไหม สายชลเป็นคนเดียวที่จะได้เป็นเจ้าของหัวใจของนางฟ้า
อาจมองไม่เห็นเส้นขอบฟ้าไกล
นางฟ้ารักสายชลนะ รักมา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 กที่สุด
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ